สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับระบบการเช่าห้องหรือว่า Rental Management นะครับ โดยเราจะนำ เอ ไอ Automation เนี่ยเข้ามาช่วยบริหารจัดการนะครับ เพื่อจะลด การทำงานของ ทีมงานหรือว่าผู้จัดการเนี่ยนะครับให้ทำงานได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการติดต่อนะครับ โดยตรงนี้เราจะช่วยในเรื่องของการสอบถาม ห้องว่างนะครับ แล้วก็สามารถทำเรื่องของการจองนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของการชำระเงินได้นะครับ โดยระบบตรงนี้นะครับ เราจะมี Automation ทั้งหมด workflow ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวการเช็คห้องนะครับ แล้วก็ workflow สำหรับการจองห้องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรื่องของตัวการออกสัญญา แล้วก็การจัดการเรื่องการ payment ต่างๆนะครับ นี้เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็คือ Automate Vacancy Checking System นะครับ โดยตรงนี้นะครับเราจะจำลองในรูปแบบของการใช้เว็บฟอร์มในการเก็บข้อมูลนะครับ หรือว่าการรับความต้องการของผู้เช่านะครับ ว่าเขามี requirement แล้วก็ มี ความต้องการแล้วก็มี budget เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ระบบก็จะทำการเอาไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลโดยเราจะใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลนะครับ เมื่อทำการกรอกแล้วก็ เอ ไอ ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการส่งอีเมลนะครับให้กับทางลูกค้าเพื่อจะเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่คุณส่งความต้องการ requirement เข้ามาเนี่ย มีห้องไหนบ้างนะครับที่ตรงกับความต้องการของคุณนะครับ พร้อมกับในอีเมลนั้นจะทำการส่งลิงก์เพื่อทำการเช็คอ่า booking ห้องที่เขาต้องการส่งออกไปนะครับ ในระบบที่สองนะครับ หลังจากที่มีการส่ง ห้องตัวอย่างไปแล้วนะครับ เมื่อลูกค้าดูห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ จากอีเมลแล้วจะทำการคลิก ลิงก์เพื่อทำการ Booking นะครับ ส่งเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสัญญานะครับ ตัวนี้จะมี เอ ไอ ในการทำสัญญาเขียนสัญญาเช่าให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทำการส่งให้ลูกค้าสำหรับทำการเซ็น สัญญาการเช่าตรงนี้ทันทีเลยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีการเช่า ทำสัญญาเช่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ Automate Payment นะครับ ก็คือว่าจะช่วยทำการ รับ Payment Slip นะครับ ยืนยันการจองพร้อมกับ โอนชำระแล้วเช็คใบเสร็จนะครับ หรือสลิปการโอนเงินนะครับ แล้วก็จะทำการ checking เพื่อทำการ เปลี่ยนสถานะของห้องที่ลูกค้าต้องการเนี่ยให้เป็นการ เช่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะทำงานด้วยตัว workflow ทั้งหมด ทีนี้เรามาดูแบบจำลองของตัว workflow rental management เอ ไอ Automation ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเว็บฟอร์มนะครับ ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามากรอกความต้องการนะครับ ว่าเขามี requirement อะไรบ้างนะครับ โดยลูกค้าก็จะกรอกชื่อนะครับ นามสกุล อายุ อาชีพ รายได้นะครับ แล้วก็ประเภทห้อง ซึ่งประเภทห้องตอนนี้นะครับที่เรามีให้จองนะครับ ก็จะเป็นประเภทที่เป็นห้องสตูดิโอสองห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ นะครับ จากนั้นก็จำนวนผู้อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ตัว budget ที่ลูกค้ามองไว้นะครับ ว่ามี budget ที่จะเช่าห้องประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันที่ต้องการที่จะเข้าไปอยู่นะครับ พร้อมกับใส่อีเมลนะครับ ซึ่งอีเมลตรงนี้นะครับ ทางลูกค้า จะได้รับ ข้อความนะครับ หรือว่าอีเมลตอบรับจากทางระบบนะครับ ทีนี้เมื่อลูกค้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม submit ทีนี้นะครับ พอกดปุ่ม submit แล้วนะครับ ตัวระบบก็จะไปทำการเช็คนะครับ ตรงนี้จะมี เอ ไอ ในการเช็คนะครับ โดยจะทำการค้นหาโดยใช้ตัว available status ของห้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี available นะครับ เป็น status การ reserve หรือการจองแล้วนะครับ หรือว่ามีผู้อยู่อาศัยแล้วนะครับ ตรงนี้ระบบ workflow แรกนะครับ จะมาทำการเช็คตรงนี้นะครับ เมื่อทำการเช็คห้องนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อทำการเช็คห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเก็บบันทึกข้อมูลนะครับว่า มีลูกค้าคนไหนนะครับ ที่มีการ request หรือว่ามีการสอบถามเข้ามานะครับ ระบบก็จะทำการเก็บข้อมูลนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัว room หรือว่าห้องที่มีการแนะนำให้กับลูกค้ารายนั้น ซึ่งพอลูกค้ากดปุ่ม submit นะครับ หลังจากกดปุ่ม submit แล้วนะครับ ลูกค้าก็จะได้เห็นข้อความนะครับว่าโอเคมีห้องอะไรบ้าง มีกี่ห้องนะครับ แล้วก็ห้องแต่ละห้องเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างต่อเดือน นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ตรงได้ข้อความในหน้าเว็บฟอร์มนี้แล้ว ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนกลับไปหาลูกค้า นะครับว่า ห้องที่คุณสนใจเนี่ยนะครับ มีห้องอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอีเมลใหม่เข้ามาเมื่อสักครู่ นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อลูกค้าได้รับอีเมลหรือว่าข้อความจากหน้าเว็บฟอร์มนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับก็จะมีลิงก์สำหรับการจองห้อง นะครับ ก็สามารถกดได้จากลิงก์ในหน้าเว็บฟอร์ม หรือว่าจะเป็นหน้า อีเมลก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อลูกค้าทำการ สนใจห้องไหนแล้วนะครับทีนี้เราไปดูว่าห้องไหนครับห้อง เจ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับที่เราต้องการที่ลูกค้าต้องการ ตรงนี้ลูกค้าก็จะกรอกห้องที่ กรอกชื่อที่ตัวเอง ลงทะเบียนเข้ามานะครับ แล้วก็ ใส่หมายเลขห้องนะครับ เจ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ วันเริ่มทำสัญญาได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเช่านะครับ ทีนี้เมื่อลูกค้ากรอก Submit นะครับ ตัวระบบนะครับก็จะทำการทำการเช็คข้อมูลนะครับว่าห้องที่ลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยนะครับอยู่ว่างอยู่หรือเปล่านะครับ โดยจะทำการเช็คตรงนี้เมื่อกี้เราดูที่ห้อง เจ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็คือห้องนี้นะครับอ่ะยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่เดี๋ยว status ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ status ตรง status ห้องตรงนี้ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เมื่อลูกค้าทำการจองห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ เอามาใส่ไว้ใน Google Sheet นะครับ ที่เป็น Tenant Status นะครับก็อ่ะอันนี้ก็แจ้งเตือนแล้วนะครับว่าได้ทำการส่ง Contract ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเช็คอีเมลนะครับ ก็จะมีอีเมลอีกฉบับหนึ่งเข้ามานะครับ ก็เกี่ยวเรื่อง Contract Service นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการแนบในเรื่องของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เป็นไฟล์ Contract นะครับ หนังสือสัญญาเข้ามานะครับ ก็จะแจ้งว่าเจ้าของชื่ออะไรนะครับ สัญญาเนี่ยนะครับ เริ่มทำสัญญาตั้งแต่วันไหนนะครับ อยู่ถึงวันไหนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเช่าต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าทำสัญญานะครับ deposit ก็จะต้องจ่ายเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ พร้อมกับด้านล่างให้มีการเซ็นชื่อลูกค้านะครับ กลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวระบบการจองนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ก็มีการเก็บ tracking เข้ามา Status Available Room นะครับ ห้อง เจ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ จากเมื่อสักครู่เป็น Available ตอนนี้ก็เป็นถูกจองเรียบร้อยแล้วนะครับ
PromptX, create, connect, control.